G แปดหกศูนย์ นะครับสามขาเล็กงานไม้ความหนา สี่ มิลนะครับ ลายไม้เฉพาะตัวนะครับด้านหลัง ด้านหน้าตามนี้นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ G แปดหกศูนย์ นะครับสามขาเล็กงานไม้ความหนา สี่ มิลนะครับ ลายไม้เฉพาะตัวนะครับด้านหลัง ด้านหน้าตามนี้นะครับคนหาที่โล่งกว้างนะครับตัวนี้นะครับ รอบนึงครับ ยิงขว้างยิงมันเดี๋ยวชดเชยทิศทางถ้าขว้างออกไปแล้วมันปาดตกข้างหน้าให้เราหันซ้ายนะครับแล้วถ้าขว้างปุ๊บแล้วตกซ้ายให้เราหันขวาชดเชยทิศทางนะครับ รอบนะครับเป็นงานไม้ ระยะไกลคนหาที่โล่งกว้างนะครับ รอบนะครับยิงขว้างยิงมันเพิ่มแรงส่งนิดนึง ปุ๊บโอเค สวยงามยิงขว้างยิงมันนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพนะครับก่อนเล่นควรศึกษาวิธีการขว้างสแกน คิว อาร์ Code จากที่พี่ปูแถมไปนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ